ท่านผู้ชมครับ ผมมาที่จังหวัดเลยวันนี้มาถึงตอนบ่ายค่ำ จะมาพักที่นี่ครับ มาขอบุญบารมีของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดเลย
พ่อหลักเมือง
ให้ผมเดินทางโดยปลอดภัย และปกปักรักษาให้ผม เดินทาง
เป็นบ้านนะฮะเดินเลยจ้ะ
ผล ทำธุรกิจ
ยังเปิดอยู่จ้ะ
ทำการเจรจาธุรกิจให้สำเร็จลุล่วง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปในจังหวัดเลย ในจุดต่างๆ เพื่อที่จะ ได้เจรจาในการทำงานทำธุรกิจ
ยังถ่ายวิดีโออยู่
ไปกับผมนะครับ พี่พลคน SME อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกุดป่องนะครับ ผมอยู่กับท่านผู้อาวุโสทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายละเอียดของสถานที่แห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือ ปีคนที่นี่ก็ มาไหว้นะครับคือเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ครับ
ติดกับเจ้าพ่อ หลักเมืองนะครับ
ครับ
เพราะว่าบึงเถากงมาหรือว่าเจ้าพ่อกุดป่องนี้นะครับ ท่านมา ครับมา สมนาคุณประเทศไทยคนไทย
ครับ
ที่ท่านมาอาศัยอยู่นี่นะครับ
ฮะ
ก็มีคนมากราบมาไหว้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีคนนับถือหมดบ้านหมดเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีที่เดียวนี่แหละครับ ที่คนมากราบมาไหว้นะครับ ก็ รู้สึกจะว่า คนมาไหว้ มันเป็นวันนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็อย่างว่ามันช่วงโควิดเนาะ
อ่าฮะ
ครับก็พูดตรงๆเลยว่า บางวันก็คนเยอะบางวันก็น้อย
ครับ
ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็ขอวันนี้ก็รู้สึกดีใจ
ครับ
นะครับที่ท่านได้มา สัมภาษณ์นะครับ ออก ยูทูบ
ครับ
ดีใจที่ท่านมาทำวันนี้ก็คือ ให้บ้านเมืองเขารู้จักเมืองเลยครับ
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองกลับมากราบมาไหว้ นะครับวันนี้คือเป็นวันจันทร์เป็นดีนะครับ วันนี้ก็ดีใจที่ท่านทั้งมาวันนี้นะครับมาสัมภาษณ์นะครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณ ท่านอาวุโสทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ
ครับผม
ไปกราบ
ครับ
ศาลเจ้าพ่อด้วยกันนะครับ
ครับ